สวัสดีครับมโนกนขกครับวันนี้มา พาท่านผู้ชมมาเที่ยวท่าเสด็จครับ จังหวัดหนองคาย อันนี้ คือท่าเสด็จในปัจจุบันครับ อดีตก็คือท่าเจ้าเมือง ก็มีประวัติเจ้าเมืองหนองคายครับ มีหลายท่าน สมัยปี 2440 ครับ